ครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
นะ บรรยากาศนะ ใส่บาตรยามเช้านี้ อุ้ย รุมอะไร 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 รุมอะไรครับ รุมอะไรครับ รุมอะไรครับ
แต่น้องบิมได้ไหมยัง
โอ้โห ดำดง <laughs> ดำดงฟันหล่อ ดำดงฟันหล่อ อุ้ย คนขี้เหร่เด้ คนขี้เหร่เด้ ไปตรงนู้นก่อน นู่นนู่น ไปดู ดูดิ โอ้ย ดูพี่น้อง <laughs> ตัวตึง ตัวตึงฟันหลอนะครับ ตัวตึงเต่าทอง ชาแนล โอ้ย เมื่อวานพี่น้องฝนตก มันก็หนักมาพอสมควร แต่ว่าไม่หนักมาก ตกมาแต่พอแต่ได้น้ำเจียบเจียบ <laughs> แต่ว่าน้ำที่ เนี่ยน้ำก็น้ำโคตรจริงๆอ่ะ ถ้าผมมีนาตรงนี้พี่น้องผมจะปั่นน้ำเข้าท้องนา ให้เต็มเลยไม่ให้ข้าวกันเป็นอย่างเงี้ยแหละเสียดาย พี่แกทำนาไม่ยอมสูบน้ำเข้านาเลย <laughs> โอ้ถ้าผมมีนามีน้ำแบบเนี้ยข้าวงามกว่านี้เยอะเลยนะฮะ แต่ก็สงสัย <laughs> นาแกเยอะ นาเยอะก็เลยไม่มีเวลาทำนะครับ พาพี่น้องมาดูบรรยากาศยามเช้าหลังจากใส่บาตรแล้วพี่น้องนี่แหละ ชีวิต ท้องทุ่งนา ธรรมชาติ บรรยากาศยามเช้า อุ้ยอะไรตัวตึงมาอีกแล้วนะ <laughs> ดำดงฟันหลอมาแล้วนะเอาอะไรมาอวด อะไร อะไรนี่คืออะไร
อินทผลัม
อินทผลัมกินเป็นด้วยเหรอ
เป็น
ไหนกัดยังไง ฮะกัดยังไง ฟันไม่มีกัดยังไง <laughs> ฟันไม่มียังจะว่ากัดโชว์ <laughs> โอ้โหติดปากอีกเช็ดเร็ว โอ้พี่น้องอย่าไปคิดมากนะครับ ธรรมชาติของเด็กๆลูกหลานนะ ก็ มาดูสวน <laughs> ไปอีกแล้วสวนแปลงนี้ก็ เขามาทำรั้วข้างหน้าแล้วข้างหลังทำ เกือบสุดแต่ว่ามันมีสระน้ำอยู่เขาก็เลยทำรั้วแบบข้างหน้าเนี่ยไว้ คิดว่าแต่เขาจะมาทำแบบให้ปิดหมดเลยนะครับ ก็เป็นสีสัน <laughs> เอาอีกแยะเอาอีกแยะเอาอีกแยะมา ให้ FC เหรอ FC มาทานกันหนูเหรอ FC ทานด้วยกันไหม <laughs> โอ้อินทผลัมนะครับ ของดีที่อำเภอบ้านเรานะครับ ที่นี่มีสวนอินทผลัมใหญ่นะครับประมาณ30 กว่าไร่30 กว่าไร่ที่เขาปลูกตั้งแต่ตอนนั้นรู้สึกพ.ศ.อะไรนะ ประมาณพ.ศ. 60 60นะฮะเขาปลูกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยออกได้ขายแล้วพี่น้องหลายต้นเลยติด ประมาณ ที่ผมเห็นนะจากสายตาในสวนนั้นนะประมาณ 70-80 ต้นได้นะฮะ ออกมาเนี่ยพี่น้องเขาก็ได้กระจาย ไปสู่ท้องตลาดนะกันเยอะเลยนะฮะ รู้สึกจะมี3สวนนะตอนนี้นะพี่น้องอินทผลัม โอ้ยถ้ามีที่มีทางปลูกเนี่ยก็ นะ บรรยากาศร่มรื่นยามเช้านี้นะฮะสำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้พาพี่น้องมาชมสถานที่พอสมควรนะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง Channel นะด้วยนะครับสวัสดีครับดูตัวตึงมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย